สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียพาพี่ๆมาพบกับรถหรูหราในราคาที่จับต้องได้นะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ราคาพิเศษเพียง 649,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2017 ค่ะ ในราคาที่เอื้อมถึงได้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจกำลังมองหา Camry นะคะ ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Toyota Camry คันนี้นะคะ มาด้วยฝากระโปรงนะคะ ที่เป็นสีดำเงาเรียบหรูดูดีนะคะ เห็นสันเหลี่ยมคมนี่กันชัดเจนค่ะ ตัวกระจังหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นเส้นโครเมียมนะคะ แล้วคาดด้วย piano black นะคะ เรียบหรูแต่ดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะจะมาพร้อมกับไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะคะ ไม่มีความเหลืองรอยแตกหรือรอยร้าวเลยค่ะ สภาพไฟอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ เรามาดูตรงกันชนล่างของคันนี้กันบ้างค่ะ ตัวกันชนล่างของคันนี้นะคะ จะคาด piano black เส้นใหญ่ๆ เพื่อระบายอากาศให้แบบ smooth ไหล flow นะคะ คันนี้ค่ะจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ภายในคิ้วโครเมียมที่ลากยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลยนะคะ คันนี้จะติดทั้งตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันอีกแล้วค่ะ เรามาดูสีผิวพรรณด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ สีผิวพรรณนะคะ มากันแบบดำๆเงาๆนะคะ เรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันค่ะ นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ ระยะห่างนี้มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลย ตัวแม็กค่ะ ได้มากันแบบดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวหรือรอยชนนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ คันนี้นะคะ ให้องค์ประกอบมาทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งความเรียบหรูทั้งดูเป็นผู้บริหารนะคะ กระจกด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนหรือรอยแตกร้าวค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในคันนี้นะคะ มาด้วยเบาะสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ มาสภาพดีๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นเบาะเดิมที่ได้มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับการปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้นะคะ สภาพเบาะนะคะ firm ๆเลยนะคะ นุ่มๆแน่นๆค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับคอนโซลที่เป็นสีดำเรียบหรูดูดีนะคะ แล้วก็จะมีการคาดลายไม้ตัดเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ นี่นะคะ ดูหรูหรานะคะ ตัวลิ้นชักตัวกระจกอะไรใช้งานกันได้ตามปกติทุกปุ่มนะคะ เอาออกไปก็ไม่ต้องซ่อมอะไรใด ๆ อีกแล้วค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กถึง 7 ใบนะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ อย่างปลอดภัยเลยค่ะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเรียงเส้นเดิมๆนะคะ ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยคดหรือรอยงอนะคะ ตัวหัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยค่ะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ สติกเกอร์นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยฉีกหรือรอยร่อนเลยนะคะ เราลองมาดูตรงที่นั่งแถว2ของคันนี้กันบ้างค่ะ ที่นั่งแถว2คันนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะ มา firm ๆนุ่มๆแน่นๆนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยยุบตัวเลยค่ะ มากันสวยเดิมอีกหนึ่งคันนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มีการติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ดูฝ้ากันบ้างค่ะ ตัวฝ้านะคะ เป็นสีเทาอ่อนๆ เบจอ่อนๆนะคะ นั่งแล้วดูรู้สึกโปร่งสบายนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยสักรอยเจิมรอยยันนะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ตามปกติเลยค่ะ ดูตรงฝาประตูกันบ้างค่ะ ตัวฝาประตูคันนี้นะคะ จะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ มี soft touch ที่เป็นบุนุ่มเป็นหนังสีดำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการตัดลายไม้นะคะ และตัวจุดเด่นของอีกอันหนึ่งของ Camry นะคะ ก็คือจะมีตัวม่านบังแดดให้ที่กระจกได้ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีแสงแยงตาทะลุผ่านฟิล์มเข้ามาก็ตัวม่านนี้ก็ช่วยได้เลยค่ะ เรามาดูภายในกันค่ะ นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เรียงสปอตมากันสวยๆค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ผิวมากันแบบเรียบๆเลยนะคะ สม่ำเสมอเท่าๆกันค่ะ ตัวรอยต่อเหนือซุ้มล้อก็มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ แม็กที่ได้เป็นสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันนะคะ เริ่มจากสีผิวพรรณก่อนนะคะ ดำๆเงาๆนะคะ ใสๆทั่วเท่ากันทั้งคันนะคะ คันนี้ค่ะ เริ่มจากตัวกันชนด้านล่างนะคะ จะฝังไฟทับทิมคู่ล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ และตัวท่อนะคะ ก็มีการหุ้มปลอกท่อให้เก็บให้เป็นสวยงามเรียบร้อยแล้วค่ะ โลโก้ไม่ว่าจะเป็น Camry Toyota 2.0G หรือ D4S นะคะ อยู่กันครบสวยสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เรามาดูตรงไฟกันดีกว่าค่ะ ตัวไฟนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนรอยแตกรอยร้าวนะคะ จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ สวยๆกันอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูข้างในกันนะคะ โช้คสปริงนะคะ อยู่กัน ครบนะคะ ก็ใช้งานกันได้ตามปกติทุกปุ่มนะคะ ไฟคันนี้นะคะ ได้เป็นผาดดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ผลิตให้เฉพาะป้ายแดงเท่านั้นนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ซิลิโคนนี่ยังเป็นเดิมๆนะคะ มีความนิ่มนะคะ จิ้มยังเป็นรอยนะคะ ไม่มีการแข็งตัว ไม่มีการพ่นสีสาดสีทับเลยนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ ตัวไฟนะคะ อยู่กันสมบูรณ์ค่ะ ไทยโคอิโตะทั้งสองฝั่งนะคะ มี QC ให้เห็นกันอย่างเด่นชัดนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เรามาดูตรงอะไหล่กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวอะไหล่นะคะ ได้ยางที่มีเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะคะ ประแจแม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ คันนี้เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วค่ะ ได้อุปกรณ์มากันครบๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าออกรถกับเดียนะคะ เดี๋ยวเดียจะแถมถาดยางไปให้นะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้เลยค่ะ เส้นไล่ฝ้าทุกอย่างอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ เรามาดูตัวหลังคากันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีคราบด่างคราบวงเลยนะคะ มาด้วยความดำเงาใสสะท้อนทุกสิ่งเลยค่ะ ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันค่ะ นี่ค่ะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กที่ได้นะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยครูดหรือรอยปีนฟุตบาทค่ะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ กระจกทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ที่กระจกนะคะ ก็จะมีโลโก้ให้เห็นกันอย่างเด่นชัดนะคะ เป็นโลโก้ของ Toyota นะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บเสียงการอะไรยังทำได้สมบูรณ์เหมือนปกตินะคะ ม่านทุกบานใช้ได้กันตามปกติเลยค่ะ ตัวฝาประตูนะคะ ได้สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดรอยเปื้อนรอยอะไรนะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ค่ะ เรามาดูตัวเบาะกันบ้างนะคะ นี่นะคะ firm ๆนุ่มๆแน่นๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ดูตรงพนักวางแขนกันนะคะ พนักวางแขนนะคะ สวยเดิมอีกหนึ่งคันนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆเอาไปใช้งานกันได้ตามปกติเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากเก็บของที่อยู่ภายในรถหรือว่าเอื้อมมือหยิบของง่ายๆนะคะ เราเปิดแล้วก็ใส่ช่องของวางตรงนี้ได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานนะคะ ด้านหลังนั่งก็สบายมากๆด้วยค่ะ จะให้ผู้ใหญ่นั่ง คนชรานั่งอะไรแบบนี้นั่งสบายนะคะ นั่งไขว่ห้างสบายๆเลย เบาะเป็นถึงเป็นอีกเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่เบาะหน้าเบาะหลังนั่งสบายนะคะ คันนี้นะคะยังมีแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ สามารถแบบ เย็นทั่วกันทั้งคันนะคะ สบายมากๆเลย เรามาดูฝั่งคนขับของคันนี้กันนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เริ่มจากตัวฝาประตูค่ะ ตัวฝาประตูนะคะ ได้สวยเดิมมานะคะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ มีตัวไฟให้ด้านล่างที่เปิดมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตรงเบาะนะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะที่มีการนั่งเยอะสุดอยู่แล้วนะคะ เรามาดูสภาพกันค่ะ นี่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่านี่เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ยังไม่มีการยุบตัวเลยนะคะ ยังฟูๆแน่นๆเลยค่ะ การปรับไฟฟ้าสามารถทำได้ทุกจุดทุกปุ่มเลยนะคะ มั่นใจได้เลย ตัวพวงมาลัยคันนี้ค่ะ จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบ3ก้านนะคะ มาพร้อม Cruise Control ให้เรียบร้อยแล้วนะคะจะขับทางไกลอะไรก็ไม่มีการเมื่อยการล้าอย่างแน่นอนนะคะ คอนโซลก็มาแบบสไตล์เรียบหรูดูดีนะคะ มาสีดำเกลี้ยงๆนะคะ มีการเดินตะเข็บด้ายหลอกที่เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ มากันสวยเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูดีกว่าค่ะ เพียงแค่แตะเบรกแล้วสตาร์ทเบาๆนะคะ ก็สตาร์ทติดได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ ดูมาตรวัดกันนะคะ ตัวมาตรวัดนะคะจะเป็น สีน้ำเงินนะคะ เรือนแสงอ่านกันง่าย ๆนะคะ รายละเอียดทุกอย่างบอกกันชัดเจนให้เรียบร้อยแล้วนะคะไมล์นะคะเป็น 175,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์จริงไม่กลับไม่กอเลขไมล์นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไมล์เยอะบอกว่าเยอะไมล์น้อยบอกว่าน้อยนะคะ นี่ค่ะ มากันสวยๆเดิมๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตัว วิทยุนะคะใช้งานกันได้ตามปกติทุกปุ่มเลยนะคะ ตัวแอร์ก็เย็นปกติค่ะ ใช้งานกันได้ตามปกติเลย ไม่มีอะไรต้องเสียต้องซ่อมนะคะ สามารถเอาออกไปใช้ได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ลายไม้นะคะ เรียบหรูดูดีไม่มีการลอกการล่อนนะคะ ตัวเกียร์เก็บในถุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ทุกอย่างน่าใช้มากเลยนะคะ มีระบบกันเตือนด้านข้างอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะแล้วนะคะ ตัวกระจกนะคะ สามารถปรับออโต้ได้ทุกบานด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่พี่ๆกำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวก็น่าใช้นะคะ หรือจะใช้ไว้ทำงานนะคะ ก็ ดูแบบภูมิฐานนะคะ ดูหัวน็อตค่ะ เดิมๆนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สวยๆเดิมๆเลย สติกเกอร์นี้ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ หัวน็อตนี่ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถโครงสร้างดีๆ สีเดิมๆไปใช้งานกันนะคะ ตัวกระจกด้านข้างคันนี้ค่ะ ไม่มีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยชนนะคะ ไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่พร้อมใช้นะคะ โลโก้ทุกอย่างอยู่กันตามปกติค่ะ ได้แม็กดั้งเดิมนะคะ ไม่มีรอยครูดหรือปีนฟุตบาททั้ง 4 คันเลยนะคะ มั่นใจได้เลย รอยต่อเหนือซุ้มล้อนี่ก็มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันค่ะ เราลองมาดูภายในห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่าค่ะ เปิดมาดูภายในห้องเครื่องของ Camry คันนี้นะคะ จะได้เครื่องยนต์ VVTiW นะคะ เป็นเครื่อง 2,000 cc นะคะ ตัวเครื่องนะคะ เดินได้ smooth เดินได้เงียบนะคะ ไม่มีอาการสั่นอะไรของเครื่องเลยนะคะ QC มีให้เห็นกันหลายจุดเลยค่ะ ไม่มีสภาพของเหลวของไหลอะไรรั่วซึมนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ ตัวไฟนะคะ ได้เป็นผาดดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ตัวคานหน้าหม้อน้ำนะคะ เรามองไม่เห็นเพราะมีพลาสติกคลุมไว้นะคะ เรามาดูตรงหัวน็อตตรงนี้นะคะ นี่นะคะ QC เห็นกันชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยไขค่ะ ได้ไฟมาผ่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ มากันแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ รูกลมๆพรมอยู่นะคะ สติกเกอร์อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Camry นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2.0G นะคะ ปี 2017 ค่ะ ไมล์อยู่ที่ 170,000 นะคะ ด้วยค่าตัวดีๆค่ะ 649,000 บาทนะคะ พี่ๆเงินเดือน 3-4 หมื่นนี่ผ่อนคันนี้กันสบายๆเลยนะคะ สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเดียที่เบอร์ 0959989961 นะคะ หากเดียรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ